ขอกราบวันทา พุทธศาสนา จงถาวรเถิด
การที่มีศาลที่เขาเรียกว่าปู่อินตาเนี่ยบางทีเขามาปฏิบัติธรรมนะ ก่อนก็จะกลับนะเขาก็มาขอพรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตนะที่ถ้ำจำปาเขาเรียกว่าปู่อินตาหรือหรือว่าย่าจำปาอย่างเงี้ยนะก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น โยมเขาจะเป็นผู้สร้างแต่ว่าพระ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้นั่นอะไรนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ขอเขาขออนุญาตไว้ก็เออเขาในเมื่อเขาสักการะคือเราของเราไหว้พระคือพระนี่เขาบอกว่า ในพระพุทธศาสนาเขาว่าด้วยบุญด้วยกุศลไอ้คุณงามความดีที่เราปฏิบัตินะแต่บางคนเขาขอได้นะเขาเขาก็มาทำให้เขาเอออธิษฐานว่าเออถ้า เออถ้าออกไปแล้วทำงานสำเร็จเนี่ยหรือว่า สมัครงานได้สอบได้อะไรได้เขาจะมาสร้างเขาก็จะมาทำให้แบบนี้มันเป็นเป็นกรณีแบบนี้นะแต่ตัวอาตมาเองก็คือหรือว่าพระอาจารย์ก็ก็ไม่ค่อยได้ได้ได้ไปแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเป็นความเชื่อแต่อย่างน้อยโยมเขาก็เขาเรียกว่า ยังเป็นกุศลความดีอย่างน้อยก็อยู่อยู่ในหลักธรรมว่าเออเป็นสิ่งที่ว่ากำลังยังไม่พอก็ต้องเอาอย่างนี้ไปก่อนแต่ถ้ากำลังพอเราก็จะนึกถึง พระรัตนตรัยนะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าที่โยมเขาไหว้อยู่นี่ เขาก็บูชาพระพุทธเจ้านะนับถือศาสนา เขาเรียกว่าทำให้พ้นทุกข์ได้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเริ่มแรกตอนแรกก็ต้องมาอย่างนั้นก่อนบางคนก็เขาเรียกว่า มาครั้งแรกๆอาจจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆความซาบซึ้งแต่เราจะเขาเรียกว่า เราจะพูดให้โยมแบบเสียเสียใจก็ไม่ได้ต้องบอกเอาโยมเห็นอะไรดีก็เอาโยมก็ก็ทำไปนะทำไปตามที่โยม เขาเรียกว่าโยมโยมถนัดโยมชอบแล้วทำแล้วโยมสบายใจโยมทำไปมันก็เป็นกุศลนะกุศลทำไปเลยกุศลนะแล้วมันก็จะเกิดเป็นบุญวาสนาบารมีก็สะสมไปจนกระทั่งเรามีกำลังมาถึงว่าเออ สิ่งอย่างอื่นเราไม่สามารถที่จะไปอ้อนวอนหรือคือขอยึดถือได้นอกจากเป็น พระรัตนตรัยเนี่ยพอเราปฏิบัติธรรมให้เราพ้นทุกข์ได้การเวียนว่ายตายเกิดได้เนี่ยในวัฏสงสารเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักธรรมจริงๆนะ แม่ย่าจำปานี้เมื่อก่อนก็ก็มีโยมที่สาสาธุชนทั้งหลายนะนะ ที่เขา เกิดศรัทธาเลยนะเหมือนที่ว่าทำอะไรก็เหมือนมาขออะไรเงี้ยขอพรขอโชคขอลาภเนี่ย สำเร็จเขาก็มาทำให้แต่ตัว อาตมาก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือเรา แต่ว่า เขาเขาย่านี่เขาก็เขาว่าอะไรเขาเขาสถิตอยู่ที่นี่นะแต่เขาก็บูชา บูชาพระรัตนตรัยนะเขาเรียกว่าบูชาธรรมบูชาพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะถึงว่าจะเป็นสิ่งที่ว่านั่นแหละแต่เทพเทวดาที่อยู่ตรงนี้ก็คือถือว่า เขาก็มีพระรัตนตรัยนะก็เรียกว่า เอาสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดนะมานี่ก็ เขาก็ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือบูชาพระแหละนับถือพระเคารพพระนะแต่เนี่ยก็เคยคอยดูแลคอยดูแลเขาเรียกว่าคอยถวายงานเพราะว่าการที่เรามาอยู่ในป่าในเขาในถ้ำเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันจะเป็นยังไงไม่มีอะไรเราก็แค่มาอาศัยปฏิบัตินี่ในมันมันได้บอกตรงก็คือเรามาแค่อาศัยปฏิบัติเราก็ไม่ใช่เราจะไปไปลบหลู่หรือว่าไปแต่ว่าพอเรามาอยู่แล้วเขาก็เกิดศรัทธาเขาก็นะทุกที่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้เขาก็จะมีทุกที่นะแต่ว่าเราก็อย่าให้มัน อย่าให้มันทำอะไรที่ว่าให้มันให้มันอยู่ในหลักธรรมนะให้อยู่ในหลักธรรมถ้าอยู่ในธรรมได้ถ้าเราประกอบด้วยอะไรที่เป็นมองให้มองให้มองให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นให้ถูกนะถ้าเราเห็นถูกอะไรมันก็ดีหมดเลย